ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราก็ ได้สุริยาได้มีโอกาสเดินทางมา เรียกว่าติดต่อเนาะสอบถามข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับ การเดินทางนะคะไป เมืองพระนครหรือในราชอาณาจักรกัมพูชา หรือกรุงเสียมเรียบเนาะวันนี้ก็ได้เดินทางมากับท่านดร.ยโสธราเนาะแล้วก็ถามข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางระหว่างการนำรถเข้ารถยนต์ส่วนตัว แล้วก็การเดินทางโดยขนส่งมวลชนนะคะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาที่นี่เราได้รู้แล้วว่าการเดินทางไปยัง กรุงเสียมเรียบนั้นคือง่ายนิดเดียวค่ะมีความสะดวกนะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยนค่าโดยสาร แล้วก็ทั้งในเรื่องของการได้ รับทราบรอบของเวลารถที่ออกนะคะจาก ตัวโอสเมด ชายแดนไทยไปสู่เมืองพระนคร และจากเมืองพระนครมายัง สุรินทร์หรือโอสเมดนะคะก็ถือว่าเรามีรอบรถ หลากหลายตั้งแต่ 7 โมงเช้า 9 โมงจนถึง 2 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มนะคะถือว่าตอบโจทย์นักท่องเที่ยวได้ นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปกลับได้อย่างสบายนะคะ วันนี้ก็อย่างที่อาจารย์ยโสธราได้พยายามรีวิวนะคะให้เห็นสถานีรถโอสเมดของราชอาณาจักรกัมพูชา แล้วก็เกี่ยวกับบริการห้องน้ำ ซักรีดนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นโรงแรมนะคะ โรงแรมที่อยู่บริเวณแถวนี้ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปแบบ เวลากระชั้นนะคะ เดินทางกลางคืน กลางวันแล้วก็มาเช้า สามารถที่จะเดินทางกลับบ้านเราตั้งแต่เช้าได้เลย ซึ่งว่ามันก็ตอบโจทย์เรื่องของบุคคลผู้เรียกว่ามี time limit เนาะเวลาที่กระชั้นในการเดินทางก็สามารถตอบโจทย์ได้ อย่างเช่นข้าราชการบางคนที่ไปทำธุระหรือไปประชุมต่างๆ หรือไป conference ที่พระนคร ประชุมเสร็จกลางวันกินข้าวเสร็จแล้วก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มเดินทางกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ถือว่าตอบโจทย์นะคะ การเดินทางมาครั้งนี้ทำให้เราได้ทราบว่า การขนส่งมวลชนเอง หรือบริการสาธารณะเองต่างๆ เริ่มขยับขยายตัว ในพื้นที่ ธุรกิจชายแดนระหว่างโอสมิตชายแดนไทยกับไปยังเมืองพระนคร ซึ่งทำให้เกิดการขยายตัวของรถขนส่งสาธารณะ ซึ่งเราทราบว่า รถเนี่ยเป็นหุ้นส่วนระหว่างไทยกับคนกัมพูชาที่มาเปิดเป็นบริษัทเป็นมินิบัสนะคะ ซึ่งทำให้เราเห็นการเติบโตทางธุรกิจ การร่วมหุ้นระหว่างสองราชอาณาจักรนะคะก็ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวสักพักเราจะพาท่านทุกท่านเดินทางไปเที่ยว เดินทางกลับไปยังโอสมิตรีสอร์ทละเราจะได้เดินทางกลับ เพราะเรามีเวลา limit แค่ 2 ชั่วโมงในการเข้ามาทำธุระประมาณนั้น ขอบคุณมาก